โปรดรับไว้ในความคิดทอดเคี้ยวกอดหากเดิมอุ่นไอ ยามเหนื่อยจังอย่าฟังเสียงใจ
เดี๋ยวปากว่าเรา
เธอคือความหมายของใจหูบอกได้โปรดรับไว้ในความคิดทอดเปรี้ยวกอดหากเดิมอุ่นไอ ยามเหนื่อยจังอย่าฟังเสียงใจ เธอคือความหมายของใจหูบอกเธอคือเส้นชัย หูบอก เฮ้ยผมจำไม่ได้ดี
เดี๋ยวไปฟังข้างนอกไป
ไอ้เก่งมากเรา
เป็นไงดังปะ
มาพอดี
มันบ่ดังวะ
ฮะ
บ่ดังวะ
บ่ดังบ่
เออเอาอีกเพลงนู้นขนาด
บ่ เอาบ่ท่านได้ฟังสิ
ปวดมาไว้
บ่มันบ่ค่อยนั่น
เออเอาฟัง
ให้ ยูรีเอาเพลงที่ยูรีร้องได้เพลงหนึงไง
กัน
ร้องอ่ะเพลงนู้น
คันเพลงกันพ่อไหมนี่ยอมรับไอ้กาย
แม่
สุดยอดเลยสิ
ยูรีเอาเพลงยูรี ที่ยูรีร้องได้
นี่ยังเนาะ
เอาเพลงหนึ่ง
เป็นอย่างน้อย
เห็นหลายเป็น
เป็นยัง
นี่นะ
อันนี้เพลงหยัง
พี่บ้าน้ำดัง คน
คนเป็นแค่แฟนเก่า ไปเจ้า
เอาเพลงสิตัวลองเลยนะไม่ยังแม่งวันตัวนี้ไหม
กูเองกูเองกูเอง
เวียคุยคุย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยืนนิ่งนิ่ง
โดย ตัดเสดิมนั้น
อะไรใครจอนนี่บอกผู้ใดไม่รับเชิญเพื่อนใครจอนนี่
เหมือนอาจารย์ติดมากครับ มันเป็นเองมาแต่ข้าวก่อน เมื่ออื่นจังสิโอ้ยบุเป็นบุกแหว
เอาบุญมาถึงกันเลยไปไง
บุญบ่ถึงบ่
แม่นเลย
ตัวลองคิดเลย
เอา
บุญบ่ถึง
แม่นเลย เอาขี้ดีก็ได้
ปกติมันจะเขียนที่ไหน
ปกติมันขี้อีได้
สม นี่บ่ที่นี่บ่อันนี้มันอีนั่นนี่บ่
แม่น
อ๋อ อีดี
ผมลองขี้ดีบ้างนะ
อีบ่
แม่น
อ๋อโจ
แต่ไป
โอเค
สมควรแล้วสิได้เอ่ยคำลา ก่อนที่น้องลาสิไป กับ เขา ทางฝ่ายอายเสียใจ สิอกเอา ยอมถอยเจ้าได้หักคือต่ำไปไว้ แล้วก็จะว่าเพิ่งกันนะ
ตั้มเนี่ย
กำเพิ่น
บุกไปเลย
คงสิบ่เกินความคงสิบ่เกินความสามารถของผู้ชายคนหนึ่งสิเฮ็ดได้
ดังกว่านี้อยู่แต่ว่ามันจะไป ซ้ำนี่
ขอว่า
เฮ้ย
ย้อน
ขอบมาครับไอ้
เพลงเจ้าหลายมันเจ็บหม้อตายอายสิลอง เบิ่ง บุญอายบ่ถึงมาส่งน้องลาคนไข้ของพี่ให้สุขสมที่ร่มหักแต่คนดีส่วนอายผู้นี้สิอ่านอวยทางไป บุญอายบ่พอคิดหวังตั้งต่อผูกแขนป้อนไข่ ฝากให้เขาสานต่อเดินทางใจ อันฟังทางอายสิลีให้ลำพัง
บอกว่าซื้อค่าห้องค่าห้อง
เอามานำบ่ได้เลย คงสิบ่เกินความสามารถของผู้ชายคนหนึ่งสิเฮ็ดได้ ขอว่าฮักอายนี่แพงเจ้าหลายมันเจ็บหม้อตายอายสิลองเบิ่ง บุญอายบ่ถึงมาส่งน้องลาคนไข้ของพี่ให้สุขสมที่ร่มมาเด้อคนดีส่วนอายผู้นี้สิสานไว้ทางไป บุญอายบ่พอคิดหวังตั้งต่อผูกแขนป้อนไข่ ฝากให้เขาสานต่อทาง ใจ อันฟังทางอายสิเลยให้ลำพัง
เอาเสียงนี่วะ
บุญอายบ่ถึงมาส่งน้องลาคนไข้ของพี่ให้สุขสมที่ร่มมาแต่คนดีส่วนอายผู้นี้สิอ่านด้วยทางไป
เอาเสียงนี่
บุญอายบ่พอขึ้นหวังตั้งต่อผูกแขนป้อนไข่
อันนี้วะ
ฝากให้เขาสานต่อเดินทางใจ อันฟังทางอายสิลีให้ลำพัง ฝากให้เขาสานต่อเดินทางใจ คิดหวังแนวใด ให้สมใจเด้อ นาง
ผมเรียกเสียงทุ่มเสียงแหลมได้ดีเลยวะ เอาไม่อีกเรื่องนึง
เอาอันผมว่าเสียงที่มันเสียงกลางแหลมเสียงแหลมอ่ะ
นี่ละนี่ละ
มันฟังง่ายกว่าไอ้
แม่มันเป็นเสียงตัว
ใช้ของข่อยบ้าง
สกายร้องสกายมัน
มาด้วย
ปันเลย
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งสองลองมา
อันนี้เสียงกลางนะ
เช็คเช็คเช็ค
บุญอายบ่เธอ
อันนี้เสียงกลาง
บุญอายบ่เถิงมาส่งน้องลาคนไข้ของพี่ให้สุขสมที่ร่มหักแต่คนดี
ทุ่ม
ส่วนอายผู้นี้สิอ่านอวยทางไป
นี่แหลมเลย
บุญอายบ่พอขึ้นบางตั้งต่อผู้แขนป้อนไข่ฝากให้เขาสั่นต่อเดินทางใจ
นี่แหละ
ส่วนฟังทางอายสิลีให้ลำพัง
แหลมหัว
ได้ไป
ย่างหรอวะเรื่องไหน
เฮ็ดหยังอยู่นอ
อันนี้กลางเลยย่างหรอ
เล่นขี้อะไรของมัน
ไหนก็ลอง
จะไปป้าจะไปได้หาเพลงเป็นร้อยกว่าเพลงเป็น3 ชั่วโมง
เพลงนี้ก็เพลงอะไรก็ลองเพลงอะไรก็ลองเนาะ
เออเพลงไหนก็ได้
ลองเสียงนี้คือ
เจ้าบอกว่าเฮา
โอ้ย
มันลงเสียงบ่เสียง
ไล่สไตล์เฮามันต่างกันแต่งตัวบ่ทันสมัย
เสียงนี่เหรอ
เจ้าบอกเจ้าเขาบ่เธอ
อันนี้ปัก
รสนิยมต่างกันเหลือเกินบอกคู่ควรเดินย่างข้างแก้วตาดูดีก็ได้สำนี้มันบ่เทดงเทดีดอกว่า
อันนี้บ่ปัก
ขอโทษที่ดึงภาพลักษณ์เจ้าลงมา กันอย่างไกลเดียวคนสิซาว่าเจ้าตา บ่ถึง
ไหนหัวเรากัน
อันนี้มวนกว่าอันแหลมมวนกว่า
แม่นๆเสียงทุ่มมันเป็นอื้อๆอย่างเงี้ย
มัน อันมันมีแม่สิเอายังไงอันแหลม
ใช่ใช่อันนี้ยังนี่อันนี้แหลมบ่
อันนี้แหลม อันนี้ตู้
เอาเสียงใสๆน่ะมันยังค่อย
เช็ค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  one two four
บ่อื้อแหมเพราะว่าอยู่นี่มันพื้นที่แคบมันอื้อมันตันนะ
บอกไป นี่
ย้อนว่าเฮาเข้ากัน บ่ได
แหลมด้วยบัตร
้ เลยสไตล์
ยูริลองยาวมา
เฮามันต่างกั
มันสิต่างกันเลย
น
อันนี้สุดเลย
แต่งตัวบ่ทันสมัย
มัน คือบ่ใส เสียงคือบ่ใสปรับ
เจ้าบอกเจ้าเขาบ่ถึ
ใส่
ปรับถือกันบ่เนี่ย
ง
อันนี้ใส่เลย
รสนิยมต่างกันเหลือเกินบ่คู่ควรเดินอย่าง
คือปรับบ่ถือกันเนี่ย
อันนี้กลาง
ห่าง แก้วตา
อันนี้แหลม
ดูดีก็ได้
มันอื้อหมดไหม
มันบ่ค่อยเย็นเลยเอา
สำนี้มันบ่เท็ดดง
อะไรก่อน
เอาเสียงแหลมขึ้นกว่า
เสียงแหลม
เออ
กระแหลม
แล้วก็บ่ต้องแหลมแห้งก็ได้
เอานี่ซ้ำนี่
เช็ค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  one two four four four
เอายูริเช็คไปตรงนี้ ยูริบ่ค่อยได้เช็คเลย
ดูดีก็ได้สำนี้มันบ่เทศดงเทศดีดอกว่า
เอา
ขอโทษที่ดึงภาพลักษณ์เจ้าลงมา คันย่างไกลเดียวคนสิซาว่าเจ้าตา บ่ถึง
ยูริเพลงนี้ล่ะ
แต่งโตบ่ทันสมัย เจ้าบอกเจ้าเขาบ่ถึง
ไหนวะ อันนี้ทุ่ม
รสนิยมต่างกันเหลือเกิน
อันนี้ทุ่มเนี่ย
บอกคู่ควรเดินอย่างข้างแก้วตา
แหลมได้ป่ะเนี่ย
ดูดีก็ได้สำนี้ มันบ่เท็ดดงเท็ดดีดอกว่า ขอโทษที่ดึงภาพลักษณ์เจ้าลงมา คันอย่างไกลเดียวคนสิทราบว่าเจ้าตา บ่ถึง
ออกไปทางแหลมก็ได้ก็บ่ต้องเอาแหลมแห้งมันเสียแห้งมัน
เอาไกล
โดนทุกเม็ดอ่ะ
แม่นไหมทักทายเพิ่นนำเด้ออย่าลืมทักทายเพิ่น
เอานี่ละพวกนี้ ไป
โอเค
เรียบร้อย
โอเคโอเค
เอาละพี่น้อง
แล้วเดี๋ยวกูแลบประเดี๋ยวนี้
สละสมควรแล้วเสด็จไปคำลา
ยกมือขึ้นมาไหว้
เตยล่าหน้าเฟซด้วย
เอาบุรีสั่งลาพี่น้อง บอกพี่บอกน้องนะว่ามืออื่นมาเด้อครับบางที
มืออื่นครับผมอย่าลืมเด้อครับผมมาเด้อผู้ใดอยู่ไกลครับผู้ใดอยู่ใกล้ฟินแลนด์คาเฟ่
ครับ อุดร
ครับผมฟินแลนด์คาเฟ่อุดรธานีนะครับผมมาให้กำลังใจโตเกียวมิวสิกครับน้องยูริพี่สกายแล้วก็พี่แน็กวรุษนะครับผมสามคน
อันนี้
พี่น้องชาวโตเกียวนะครับผมมาให้กำลังใจแน่เด้อครับ
ครับผม ครับ
สามคน300ผลงานเพลงนะครับผม
เอาโอเค
ส มควรแล้วสิได้เอ่ยคำลา
ขอบคุณครับ